สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน พระราชนิพนธ์โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง โดยใช้รูปแบบการประพันธ์แต่งเป็นกาพย์เห่เกริ่นด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท ก่อนที่จะตามด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับโคลงบทนำค่ะ ความเป็นมาของเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น เพื่อชมฝีพระหัตถ์ในการประกอบพระกยาหาร ของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี พระอัครมเหสี เมื่อครั้งยังดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้าบุญรอด และพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ก็ทรงดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทรค่ะ ในเนื้อเรื่องนี้จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกนะคะจะเป็นเครื่องคาวนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องหวานและก็เป็นผลไม้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเครื่องคาว โดยครูจะคัดเฉพาะที่เป็นบทเด่นๆนะคะ มาให้นักเรียนได้รับชมและรับฟังกันนะคะ คราวนี้เราจะดูที่บทแรกกันเลยค่ะ ในบทแรกเนี่ยหลายคนเห็นรูปภาพนะคะ ก็น่าจะตอบได้แล้วว่าเป็นเครื่องคาวประเภทใดนะคะ เขาบอกว่าในบทนี้เนี่ยเนื้อเรื่องเขาบอกว่า มัสมั่นแกงแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกลง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา เมื่อถอดความแล้วในบทนี้ก็จะกล่าวถึงแกงมัสมั่นที่มันมีกลิ่นหอมของยี่หร่านะคะ ว่าเมื่อชายใดก็ตามได้ริมรสแล้วเนี่ย ก็อยากจะริมรสอยู่เสมอนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ในรูปนี้นะคะ รูปนี้ก็จะเป็นแกงเทโพ ซึ่งในเนื้อเรื่องเขาบอกว่าเทโพพื้นเนื้อท้อง เป็นมันย่องล่องลอยมัน หน้าสดรสคลามคลันของสวรรค์เสวยรมนะคะ จะกล่าวถึงแกงแกงปลาเทโพ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยจะนิยมใช้ปลาเทโพทำ แต่เนื่องจากทุกวันนี้ค่ะ ด้วยปลาเทโพเนี่ยหายาก แล้วกลิ่นของมันค่อนข้างมีกลิ่นคาวนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นหมูสามชั้นบ้างนะคะ คราวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าปลาเทโพเนี่ยเดิมมันมีหน้าท้องที่มันมีมันย่องอยู่แล้วนะคะ เมื่อได้ซดน้ำแกงเข้าไปเนี่ยก็ได้เหมือนกับลิ้มรสอาหารของสวรรค์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อจากแกงปลาเทโพก็จะเป็นข้าวหุงนะคะ ซึ่งข้าวหุงเนี่ยเขาบอกว่าข้าวหุงปรุงอย่างเทศ รสพิเศษใส่ลูกเอ็น ใครหุงปรุงไม่เป็น เช่นเชิงมิตรประดิษฐ์ธรรม ข้าวหุงจะเป็นอาหารของชาวอิสลามนะคะ จะมีการใส่ลูกเอ็นเข้าไป แล้วก็ใส่อาหารที่มันหลากหลายเข้าไปนะคะ ทำให้มีรสชาติอร่อยน่ารับประทานนะคะ ต่อจากข้าวหุงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าแกงคั่วส้มหมูป่านะคะ ในบทบอกว่า เหลือรู้หมูป่าต้ม แกงคั่วส้มใส่ระกำ รอยแจ้งแห่งความขำ ซ้ำทรวงเศร้าเจ้าตรากตรอมนะคะ ในบทนี้เขาบอกว่าแกงคั่วส้มที่มีส่วนผสมของหมูป่าเนี่ย แล้วก็ใส่ระกำเข้าไป ยิ่งทำให้กวีเนี่ยนึกถึงอดีตค่ะ ที่เคยปกปิดเอาไว้ แล้วก็นึกถึงนางว่าจะอยู่อย่างยากลำบากนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวอย่างจากบทประพันธ์ที่เป็นเครื่องคาวพร้อมกับความหมายที่นำมาให้นักเรียนได้ฟังในวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถดูได้แล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมี เครื่องหวานอะไรบ้างที่มาให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ